สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะฮะก็ มีคนบอกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับทำไมไม่เอาศูนย์ไปหมดเลยสามตัวนะครับเอ่อต้อง ต้องเข้าใจนะครับศูนย์หายากนะครับผมมีศูนย์อยู่ก็จริงแต่ว่าตัวที่จะไปถึง สองพันห้าร้อย เลยไม่มีนะฮะแต่นะฮะผมก็พยายามลองดูครับผม อ่าก็จะใช้นะครับเป็นตัวเมเมลตันศูนย์ครับบัสตอยศูนย์ครับพีเจียดศูนย์ครับ <laughs> พีจอร์ดพีจอร์ดศูนย์พีจอร์ดนี่ ซี พี แค่พันสี่เองนะ นะครับอ่ามาเจอคนแรกครับดรากูนอะไรสักอย่าง ไปเลย นะครับตัวแรกเจอโทเกคิสครับตัวนี้นะครับเป็นโปเกมอนอ่านางฟ้าบินนะฮะเออเปลี่ยนครับผม เปลี่ยนเอาเมเมลตันมานะฮะเพราะว่าถ้านางฟ้าจะกินเหล็กไม่เข้าครับผม นะฮะเมเมลตันจัดการโทเกคิสด้วย Rock Slide นะฮะหรือท่าภูผาทลาย เออนะฮะ โทเกคิสบล็อกไว้นะฮะโทเกคิสมีท่าหินและท่าไฟนะฮะมาลุ้นกันครับผมเปิดเกาะไว้ก่อนนะเพื่อความปลอดภัย Ancient Power นะพลังโบราณนะครับผม มาเจอ Rock Slide ภูผาทลายเขาเปลี่ยนตัวมาพอดีครับผม ตัวอะไรเอ่ย มาลุ้นกันภูผาทลายโอ้สวยไปครับเจอไคริว นะครับไคริวไคริวแพ้แพ้ท่าภูผาทลายอยู่แล้วครับผม ตัวมันทนท่าไฟฟ้าก็จริงนะแต่ถ้าภูผาทลายแล้วไคริวไม่เหลือครับผม บล็อกไว้ทำไมละอีหนู แล้วท่ามังกรท่าแรกตีเหล็กไม่เข้าครับผม นะฮะ คาดว่าเขาก็น่าจะปล่อยท่ามังกรอีกนะฮะผมกันไว้ก่อนนะฮะเก็บตัวไว้ครับเน่แล้วผมก็เปลี่ยนครับ เอาบัส อ้าวตายก่อนครับ บัสตอยมานะครับแล้วตัวต่อไปเจออะไรครับ โอ้โหโทเกคิสครับเกาะไม่มีฮะ เกาะไม่มีเจอไอซ์บีมครับลำแสงน้ำแข็ง นี่นะฮะลำแสงเยือกแข็งนั่นเองนะฮะ มาครับมาลุ้นตัวที่สามโอ้โห นะครับเกียร์ลาดอส มาเจอลำแสงเยือกแข็งหน่อยเป็นไง ปล่อยไปเลยบาสตอย ลำแข็งเอ้ย ลำแสงเยือกแข็ง นี่นะฮะโอ้โหหายไปครึ่งหนึ่ง นะฮะ คือตอนนี้เขาเก็บ energy ไว้อยู่นะครับส่งไปเลยพี่จอร์ด ส่งไปเพื่ออะไรครับผมส่งไปเพื่อ ให้เขาปล่อยท่าครับผม <laughs> อะควาเทลนะฮะหลังจากนั้นผมก็เปลี่ยนเอา ไอ้ยะนะครับไม่ทันครับผม เมเมลตันมานะฮะดูเขาจะปล่อยท่าอะไรครับ คลันครับไม่ตายครับเหลืออีกนิดนึงครับปล่อยไปครับผมท่าภูผาทลาย นะฮะโชคดีมากๆเลยนะครับที่เขาปล่อยท่าคลันมา นั่นแหละครับ มาเลยครับไปต่อที่คนที่สองครับผม นะฮะ มา คนต่อไป โทโมซากิศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่ง รอครับรอรอรอ ไปเลยบัสซอย โอ้โหเจอกับตั๊กแตนแดงเซ็งเลยครับตัวนี้แม่งคือเราแพ้หมดเลยอ่ะ นะครับอ่ะตีไปครับตีไป ตีไป ตีไป ตีไปนะครับเขาส่งมาน่าจะเป็น Night Slash ครับไม่กันครับ ดื้อด้านไม่กัน เน่ นะฮะแล้วผมก็เปลี่ยนเอา นี่ครับเมเมลตันมาครับโหมารับ Night Slash นะปล่อยมา นั่นแหละครับมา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 นี่เจอท่าภูผาทลายหน่อยภูผาทลายปับปับนี่ นะฮะ ล็อกสไลด์ครับภูผาทลาย นี่ดันกันไว้อีกรอบนี้ปล่อยมาคงต้องกันแล้วล่ะครับนี่ Attack Incoming ไม่กันไม่ไหวครับโอ้โหแต่เจ้าตั๊กแตนนี้ตัวดีเลยจริงๆนะฮะ ไม่ไหวไม่ไหวนะฮะ เน่เน่ครับเราปล่อยล็อกสไลด์หรือท่าภูผาทลายไปอีกครับ เขาก็น่าจะกันอีกรอบหรือเปล่า อ้าวเหอะกันอีกรอบนะฮะ ไม่ไหวจริงๆครับ รอบนี้ผมก็คงต้องกันอีกนะฮะเพื่อจะเก็บเมเมลตันไว้ นะฮะแล้วเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนตัวนะฮะ นี่แหละฮะผมก็ต้องเปลี่ยนตัวเอาเจ้าพีจอร์ดมานะฮะ นี่ฮะ พีจอร์ดมาก็โดน Night Slash นะฮะ ป้าบนะฮะไม่เหลือครับแล้วผมก็เปลี่ยนเอานี่ครับบาสตอย ตีไปลูกตีไปนะฮะเขาเหลือสองตัว มาดูตัวต่อไป โอ้โหมีค้างมีค้าง นะครับโอ้โห นะครับส่งเกียร์ลาดอสมาเกียร์ลาดอสครับ นะฮะ เราน่าจะพอสู้ไหวนะ นี่แหละฮะเกียร์ราดอส ปล่อยอีกทีทันไหมลูกปล่อยอีกทีทันไหมลูกปล่อยอีกทีทันไหมลูกนี่ไง เจอไปครับ ท่าไอซ์บีมนะฮะนี่ลำแสงเยือกแข็งครับ โอ้โหแล้วเขาก็ปล่อยท่ามานะฮะบาสตอยเราน่าจะตายครับผม อ่ะควาเทลนะฮะแล้วเราก็ส่งไปนี่ไงฮะตายนะฮะมาเมเมลตันนะฮะ แล้วตัวอะไรไม่รู้ครับ เสียงเหมือนโทเกคิสนะครับแล้วก็ปล่อยท่าภูผาทลายไป ไม่รอดครับผม คือเขาแพ้ก็จริงแต่เราปล่อยได้ครั้งเดียวครับเออเรามารอดูคนต่อไปกันครับ เป็นผู้หญิงฮะชื่ออะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกครับ จี ซี ดี Mini อะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> นะครับ ไปเลยเบาต่อย นี่โอ้เจอหมาไฟสบายแล้วครับผม วินดี้เหรอนี่ โอ้โหเปลี่ยนเป็นเกียร์ลาดอสครับอยู่ยืนสู้ไปก่อนนะ <laughs> นะครับผมเปลี่ยนเป็นเมเมลตันมานะครับเนื่องจากว่าเมเมลตันเนี่ยนะครับ มีท่าไฟฟ้านะฮะแล้วก็มีท่าภูผาทลาย นะฮะนี่นะฮะท่าเขาแรงใช่ย่อยครับผม นะฮะเราปล่อยล็อกสไลด์หรือผ้าภูผาทลายไปครับเนอ ปาบนะฮะใช้เกราะครับแล้วผมก็ปล่อยซ้ำอีกรอบนึงครับ เขาก็ต้องใช้เกราะละครับผม นี่ฮะภูผาทลาย นะฮะ แล้วผมก็ปล่อยท่าไฟฟ้าไปไฟฟ้าไปแล้วเขาก็ปล่อยท่ามานะครับ ผมต้องตัดสินใจ ไม่กันครับผมนี่อาควาเทลไปแล้วผมก็ส่ง นี่ครับน้องพีจอร์ดมานี่พีจอร์ดลูกสู้สู้ พีจอร์ดปล่อยท่าเออยังไม่ทันปล่อยท่าครับต้องใช้เกราะก่อนนะฮะ อาควาเทลนะครับปล่อยไปเลยลูก นี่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 นะฮะ พี่จอร์ดนี่ตัวแถมนะฮะ <laughs> แต่ก็ใช้ได้ครับผม วินนี่มาเลยอุ้ย อะไรวะเขาเหลือตัวนี้อีกตัวเหรอ สวยแล้วครับท่านผู้ชม เขายังเหลือ เอ่อตัวนางฟ้าตัวนี้อีกตัวหนึ่งแย่แล้วครับผม นะฮะแต่ว่ามันแพ้ท่าน้ำแข็งครับเราสู้ๆครับ ปาบ นะฮะแต่ถ้าถ้าเขาตีเราไม่เข้าครับท่าแรกตีไม่เข้าครับ เรามีเกราะหนึ่งเกราะครับผม เราจะตีท่าแรกจนเขาตายมันลุ้นกันครับผมจะสู้ได้หรือเปล่า เมติออแมส มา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 ตีไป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 ตายไปเลยครับโอ้โห วินนี่มาเจอไฮโดปั๊มเลยลูก สุดยอด <laughs> ชนะจนได้ นะครับแข่งไปห้าชนะไปสองไอ้ที่แพ้เราไม่เอามาออกมาฮะ <laughs> นะครับ เพียงพอแล้วเพียงพอแล้วนะฮะอ่าใครบอก ไอ วี ศูนย์สู้ไม่ได้คิดผิดคิดใหม่นะฮะผม อ่ามาว่ากันนะครับ โอ้ ลุ้นกันเหนื่อยเลยนะครับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนออกมา พี วี พี กันครับ ใครอยากเก่ง พี วี พี ลองเข้าห้อง Go Battle Thailand นะครับ search เลย Go Battle Thailand นะฮะ อ่าจะมีคุณแอครอต้อนรับอยู่นะฮะ ลามาคุยกันเรื่อง พี วี พี ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ